สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายนะคะ มาเดินในป่าแถวบ้านนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ชมวิว ชมป่าไปด้วยกันจ้ะ
ฮ้อนอยู่พี่น้องแล่นมาฮอดพูนจากพุ่นเด้อแล่นมาทางนั้นเขาเจ้าก็จะมีบาร์บีคิวปิกนิกเห็นปะฉันพ่อกินบาร์บีคิวมาแต่ใส่เขาเจ้าบาร์บีคิวกันพาลูกพาเต่ามาบาร์บีคิวตรงนี้มันก็จะเป็นศูนย์ของ kommun แหละพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงานจะไม่หยังดอกได้นี่ แต่เขาเจ้าก็จะมีห้องน้ำให้เด้นะบ่ได้ไปอั่นปล่อยในป่าเด้พี่น้องมีห้องน้ำให้อยู่แต่ว่าห้องน้ำก็บ่สะอาดดอกวะก่อนก็เข้าป่าพุ่นแล้วนางเศร้าเมื่อยก่อนย่างต่อเห็นว่าเขาเจ้าก็มีรถเข็นพาลูกพาเต่ามาคันอยู่ไกลเขาเจ้าจะเอารถมาจอดนี่แล้วก็ขึ้นเลาะป่าไปทางพุ่นอ้อมมาพี่อ้อมมาพี่อ้อมมาพี่พี่น้องคนอยู่เมืองนอกกิจกรรมของเจ้าเขาเจ้าวันหยุดเขาเจ้าก็สิพาลูกพาเต่ามาปิกนิกบ่ได้เข้าห้างคือบ้านเฮาเด้พุ่นแล้วย่างลัดไปนี่ก็เป็นป่าลัดไปนี่ก็หมู่บ้านนี่แหละเขาเจ้าพาลูกมาเล่นเนาะธรรมชาติดีโอ้ยต้นสนนี่งามแฮงสวยๆดูดูดูใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วดูดูต้นนั้นดิต้นสนนะมันไม่เปลี่ยนสีหรอกแต่ต้นไม้ชนิดอื่นอ่ะเขาจะเปลี่ยนสีดูดิดูยอดเขาสวยมากเลยกำลังเริ่มสีแดงนั่นนะเห็นไหมตรงนี้เขียวเหลืองแล้วก็แดงสวยมากนี่พี่น้องแต่ต้นสนมันบ่เปลี่ยนอ่าต้นอื่นนะเปลี่ยนต้นนี้ก็เนี่ยนะต้นนี้นะต้นนี้ก็จะออกแดงๆนะอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะเหลืองแล้วก็จะแดงเนี่ยพี่น้องงามแต่ว่าคริสต์มาสสีเขียวตลอดปีจ้ะบ่ร่วงพร้อมนะนี่จ้ะนั่นเขาเจ้ากับผ้าลูกมายางเลาะป่าอ้อมป่าสูดอากาศบริสุทธิ์นี่แหละจ้ะเห็นปะเข็นลูกอ้อมป่าสูดอากาศบริสุทธิ์เขาเจ้าขับรถมาเด้ขับรถมันไม่ที่จอดรถฟรีเนาะตรงนี้แล้วเขาก็จะเดินแล้วก็จะวิ่ง
One more.